สวัสดีครับน้องจอยคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็มาตามต่อแนวทางความฝันของน้องจอยครับในงวดใหม่เนาะครับ เป็นงวดของปี 2567 ครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาฝันของน้องจอยเลขก็เข้า 8998 เนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีท่านผู้ชม FC หลายท่านครับบอกว่าเสียดายไม่ได้ตามเลขของน้องจอยในงวดก่อนเนาะก็คือ
ค่ะหนูก็ฝันเหมือนกัน
ที่น้องจอยฝันว่าตัวเองไปเห็นเลข ที่กองฉลาก
ค่ะ
ครับคือเลข544 3ตัวตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าผมก็เคยบอกท่านผู้ชมอยู่ครับว่าเลขของน้องจอยถ้าไม่ออกมาออกตรงงวดครับก็จะ ตามมาออก ในงวดหลังตลอดเลยเนาะน้องจอยเนาะ
ค่ะหนูก็มาฝันอีกแต่หนูไม่ได้ลงไอ้ฝันเห็นปิกอัพ สีเขียวน่ะที่หนูขับ ขี่กับพี่กับลูกสาว
อ๋อแต่ไม่ได้เล่าลงคลิปให้พี่
ไม่ได้เล่า
ครับ
หนูจำความไม่ค่อยได้แต่หนูจำได้ว่าขี่คันนี้สีเขียว
ทะเบียนอะไรนะ
3454
ก็454
ค่ะแต่หนูไม่ได้เล่าหนูจำแบบรายละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หนูก็เลยไม่เล่า
ครับ ถ้าได้เล่ามันก็ เข้า3ตัวเลยเนาะ
ค่ะหนูมองแล้วมองอีกอยู่แต่หนูก็ว่าเลขนี้ทำไมไม่ชอบวะหนูก็เลยไม่คิดจะเล่านะก็เลยมาฝันเนี่ยแหละมาฝันเล่าไอ้89นะ
ครับ 89ให้ครับ เสียดายมากเนาะ
ค่ะหนูไม่คิดว่าเข้าเหมือนกัน
ครับ ครับครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ครับผมก็ได้นำเงินครับที่FC ครับช่องเขยอีสานใต้ครับก็ ฝากตังมาให้น้องจอยเนาะครับแล้วก็มีคุณนุชได้ฝากตังมาให้น้องจอยผมก็ได้นำมามอบให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณFC ครับแล้วก็ คุณนุชเนาะ
ค่ะ
ครับที่มีน้ำใจให้กับน้องจอยครับท่านผู้ชมครับ ครับ น้องจอยแล้วในงวดนี้เนาะเห็นบอกว่าน้องจอยฝันต่องวดแล้วเนาะ
ค่ะหนูฝันแล้วแต่ไม่ยาว
ครับ ครับ ฝันสั้นๆครับครับ
ค่ะ แต่ฝันได้เลขเลย
อ๋อฝันได้เลขเลยครับ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็เพิ่งไปช่วยงานมา
ค่ะงานแต่ง
งานแต่งในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
ครับ
คนข้างบ้าน
ครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปที่ในหมู่บ้านครับท่านผู้ชมคราวนี้ก็คือมันมีงานแต่งแล้วก็เสียงดังมากเนาะ
ค่ะ
ครับก็เลยพาน้องจอยมาถ่ายอยู่ ทุ่งนาครับท่านผู้ชมครับออกจากหมู่บ้านมาเนาะ
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวมาฟังด้วยกันครับว่าน้องจอยฝันต่องวดในงวดของ วันที่17ครับเพราะว่างวดนี้เลขออกวันที่17มกราคม67ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟังด้วยกันครับน้องจอยฝันว่ายังไงบ้างครับในความฝัน
หนูฝันว่าคุณยายศรีเขามาหาหนูที่บ้านนะคะ
ครับ
มาหาแกก็จอยจอยมาพี่แกว่า หรือว่าอะไรนี่มาเบิ้งเลขแกก็ถือกระดาษมาเยอะแยะเดี๋ยวเฮาสิหาเลขเฮาเด้อที่เฮาซื้อเพิ่นว่า
ครับ
เดี๋ยวจะหาเลขที่กูซื้อเพิ่นว่าแกก็หาหาหาแกบอกเออนี่เด้นี่เป็นเลขที่กูซื้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยเพิ่นยื่นกระดาษมาให้หนูเนาะยื่นมาหนูก็เปิดดูพี่หนูเปิดดูเห็น46ว่านี่แหละเลขกูซื้อเพิ่นว่าหนูเปิดดู46แล้ว46ตรงนั้นมันก็อ้อมวงกลม
ครับ
อ้อมไว้เลข46
อืม
46ตอนนี้หนูก็ได้เลขแล้วหนูก็สะดุ้งตื่นเลย
ครับครับ รอบนี้คือฝันไม่ต้องตีตัวเลขยาก
ค่ะ
ฝันว่ายายข้างบ้าน
ค่ะ
ครับก็คือยายศรี
ค่ะ
เอาเลขมาให้
ค่ะแกบอกว่าเลขนี่แหละเลขเฮาซื้อ
ครับ
เดี๋ยวเฮาสิหาให้เบิ่งเด้อแกก็เปิดเปิดเปิดหาก็แกก็ยื่นตัวนี้มานี่แหละเป็นเลขเฮาซื้อแกว่า
ครับ พอยื่นมาให้จอยเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขนี่มันจะเป็นเลข46ในกระดาษเขาเขียนไว้
46 หนู ก็คิดว่าเอ๊ะ46นี่เป็นเลขของพี่มนตรีที่บอกหนูนี่นา
ครับ
ทำไมมันตรงกับเลขพี่มนตรีหนูก็ว่างี้เนาะหนูก็คิดในใจนะ
ครับ อืม
ค่ะหนูก็ตื่นนั่นแหละ
ครับแต่ตัวเลขที่ให้ที่จอยเห็นเนี่ยก็คือเขาจะ วงกลม
วงกลม46ไว้เลย
ครับไอเหมือนตัวนี้ไหมที่จอยบอกให้พี่เขียนให้
ค่ะ เนี่ยเหมือนตัวนี้
คือจะเป็นตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมจะเป็น46แล้วก็วงกลมไว้อย่างนี้ครับที่จอยเห็นครับแล้วสลับ49ก็คือจอยบอกว่าให้ระวัง
วงกลมไว้ 6 6 กับ 9
6กับ 9ให้ระวังเลข9ไว้ด้วยเนาะครับก็เลย
ค่ะเพื่อกลับหัว
ครับ แล้วก็เลข0ที่วงกลมอยู่จอยบอกว่าอาจจะเป็น 046ก็ได้เนาะ
0 ค่ะ
ครับ
หรือ 049
ก็ ใช่ใช่ ครับครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ารอบนี้ก็คือ จำได้แม่นเลยใช่ไหมเลขตัวนี้จอย
ค่ะจำได้แม่นเลย
ครับครับ ค่อนข้างที่จะจำได้แม่นเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขนี้ครับน้องจอยบอกว่าน้องจอยก็จำได้แม่นเลยครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ไม่ลืม
ไม่ลืมค่ะ
ครับเพราะว่ามันเลขแค่ หางเดียวเนาะน้องจอย
ค่ะ จำได้แม่นเลยไม่ลืมเลย
ครับ
ถ้าเลขไหนที่แบบถ้าหนูจำไม่ค่อยได้หนูจะไม่ค่อยอยากเอามาพูดนะ
อื
ถ้าตัวไหนที่หนูใช่ไหมพี่โทรมาหนูบอกแต่เอารอให้หนูจำได้แม่นๆ
ม ครับ
หนูถึงจะเล่า
อืม แต่ไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ฝันว่าตัวเองได้ขี่รถทะเบียนรถ
คันนั้นหนูก็ส่องแล้วส่องอีกแต่หนูว่าหนูไม่ชอบหนูก็เลยไม่เล่า
ใช่เมื่อกี้เขาคันนั้นก็จอดอยู่ตรงงานแต่งงานพอดีเนาะ
ค่ะคันนั้นแหละเห็นไหม
พี่ยังไปดูอยู่
พี่บอกว่านี่ไงคันนี้ก็ออกหนูบอกหนูฝันเห็นอยู่แต่หนูไม่พูดเพราะว่าหนูจำรายละเอียดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่าหนูจำว่าขี่คันนั้นอยู่
อืม ครับครับอืม เลขของจอยนี่เข้ามากี่งวดแล้วนะ จำได้ไหม
จำไม่ได้
แปดงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าพี่จำไม่ผิด8 งวดแล้วครับท่านผู้ชมเข้าทั้ง3ตัว2ตัวเนาะครับแล้วก็จะมีอยู่ มีอยู่งวดหนึ่งที่หลุดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน
หลุดที่ว่า174แต่
ครับ
ตาคนนั้นบอกว่า174 4มันอยู่ไกล
ใช่
เขาหมู่ห้าไม่คิดว่าจะเอาห้ามาใส่แทนไง
ใช่ใช่
หนูแก้ไม่ถูก
ครับครับแต่ความฝัน
ความฝันอะถูก
บาง ใช่บางครั้งมันถูกอยู่เนาะแต่เราแก้ไม่ได้เฉยๆ
ค่ะ แก้ไม่ได้
ครับ แต่ ในรอบนี้
จำได้แม่น
ไม่ต้องแก้ยาก
ไม่แก้เห็นชัดๆเลยเป็น 46
อืม ครับครับ
อ้อม
ไอ้เลขที่จอยเห็น46แล้วอ้อมด้วยวงกลมนี่มันเป็นเลขสีอะไรในความฝันที่
ก็เหมือนเราให้ไปซื้อเลขซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นปากกาเขียน
ปากกาเขียน
อืมครับครับ ก็โอเคเนาะ
รอดูโค้งสุดท้ายอีกอะเพื่อฝันแม่น
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นคลิปต่องวด
ๆค่ะ
สำหรับ ปีใหม่นี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรารอโค้งสุดท้ายแนวทางความฝันของน้องจอยอีกครั้งหนึ่งครับ ก็โอเคเนาะน้องจอยเนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดู มารับชมคลิปนี้ครับก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณน้องจอยมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเฮงรวยๆครับต้อนรับปีใหม่แล้วก็มีความสุขในปีใหม่
ค่ะ
นี้ทุกคนทุกท่านครับน้องจอยมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหมครับ
หนูก็พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็
ครับ
ปีใหม่แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะคะสา
สาธุเนาะครับครับ
ธุ